เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาลองปืนนี้เลยครับก็เป็นปืนโล่นะหรือว่าโล่ปืนนั่นเองครับนี่บอกเลยครับว่าปืนนี้ผมก็ยังไม่เคยเล่นเช่นเคย แล้วก็เดี๋ยวจะมาลองจับดูครับวันนี้เนี่ย ตอนนี้ก็ได้ buff อาหารเรียบร้อยแล้วก็ได้เป็นด้านกองไฟมาเลยครับ มันก็น่าจะได้พวก skill พวกนี้มาเนี่ยพวก status นะ นี่ แล้วก็น่าจะได้วิ่งแบบนานขึ้นครับมา เดี๋ยวก็มาลองกันครับไอ้ปืนโล่เนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะเล่นดีเปล่า ผมว่าเราก็คงแบบไม่น่าจะได้จับปืนโล่นะผมน่าจะใช้แค่โล่มันน่ะแล้วก็ ใช้คู่กับปืนไบสันนะ แล้วก็เปิดโล่ครับนี่ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเราจะเล่นเป็นยังไงไม่รู้ว่าจะไหวเปล่า มาตอนนี้ก็น่าจะได้นัวกันเลยครับ เดี๋ยวเราก็วิ่งนำเลยเดี๋ยวจะไปทดลองครับว่าเฮ้ย โอ้โหคน เดี๋ยวจะไปลองกันครับว่าไอ้ปืนโล่นี้เนี่ยดูดิ แต่ว่าถ้าเราเปิดโล่นี่คือเราแบบจะเดินช้าๆนะ และผมก็ยังไม่ชินด้วยครับเพราะว่าปกติก็ยังไม่เคยใช้เนี่ย ผมน่าจะกดแล้วก็น่าจะปิดแบบว่าโลกๆอะ มาดิ โว้ย เอาวะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเราจะถึกหรือเปล่านะ ตอนนี้เลือดผมก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 1,500 1,600 นะ แล้วก็บวกกับปืนโล่เนี่ย เอาว่า ข้างหลังสองคนมา โว้ย ร่วงได้ไงวะน่ะ มีเพื่อนยิงด้วยปะเมื่อกี้โคตรแรงอ่ะ นี่ไง เอาดิ ตอนนี้เลือดผมนี่คือยังอยู่ครบนะแล้วก็ กรอบก็หายไปนิดเดียวครับมา แล้วก็เปิดโล่ไปเลยค่อยๆ โอ้ย แล้วก็โดนระเบิดสบู่ แล้วก็เรียบร้อยครับเอ้า และได้เคียวมาแบบงงๆจังหวะที่โดนระเบิดสบู่นะ แต่ก็นี่เลยครับแล้วก็ได้มา3คิว ได้อยู่แต่เราก็ต้องไปต่อครับอันนี้เพิ่งลองเล่นไง RICHMAN SHOP โลหนึ่งเรื่องเติมเกมเปิดเติมเกมใหม่ Undawn ในราคาสุดคุ้มถูกกว่าเติมเองเป็นไหนๆสามารถเติมผ่านเว็บใช้แค่ UID พร้อมเติมเกมชั้นนำได้อีกมากมายและพิเศษสุดกับระบบผ่อนชำระสูงสุด10 เดือนจะเติมหนักแค่ไหนก็สบายเติมคุ้มเติมไวเติมได้24 ชั่วโมงสามารถติดตามช่องทางสั่งซื้อและเพจได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ มาแล้วก็เหมือนเดิมครับไปไว เพราะว่าเรามีโล่ นี่ ลงเลยใช่ปะ อันนี้ผมก็กดโซโล่มาครับซึ่งมันก็จะยากแน่นอนน่ะ เพราะว่าฝั่งเราก็จะไม่เป็นทีมเวิร์ก แต่ก็ไม่เป็นไรครับนี่ ถึงผมจะกดโซโล่มาแต่ว่าถ้าเจอฝ่ายตรงข้ามที่โซโล่มาก็ น่าจะเล่นได้นะ แต่ก็ร่วงไปแล้วหนึ่ง นี่ครับแล้วก็เปิดโล่มา เดี๋ยวไปเลยจ้าหุยเอาว่า นี่ก็โล่ครับ มา อันนี้คือผมเล่นยังไม่เก่งนะปืนโล่เนี่ยโอ้ยเอา จังหวะนี้ก็สวยครับเดินอย่างนี้เราได้คิวมา เอาเรื่อง โอ้ยโอ้โหอันนี้3คิวอีกแล้วว่ะ ของจริง มา ตอนนี้เราเจอฝ่ายตรงข้ามที่แบบว่ามาเป็นทีมครับเพราะว่าเห็นชื่อเหมือนกันนะ นี่ บอกเลยว่าถ้ามาเป็นทีมอย่างนี้คือแบบน่าจะสู้ยากอ่ะ เพราะว่าฝั่งนั้นก็น่าจะมีแผนครับโอ้ยมาแล้ว วิ่งไวแบบนี้ เดี๋ยวระเบิดสบู่แล้วหนึ่ง แล้วก็ร่วงหนึ่งครับแล้วก็ซ้ำไปเลยจ้า แล้วก็รีบตัดกำลัง มาเปิดโล่แล้ว โอ้โห พอเปิดโล่นี่ไม่มา โอ้ยไปไหนแล้วเนี่ย ตอนนี้ฝั่งเราร่วง2ครับ แล้วมาเฮ้ย ร่วงหมดได้ไงเนี่ย หายละตอนนี้ตายหมดนะเหลือผมคนเดียว โอเคแล้วก็ฝั่งนี้ก็เหลือคนเดียวครับสวยเมื่อกี้เห็นขึ้นว่าอยู่3คนน่ะเพราะว่าเห็นร่วงไปแล้ว1นะ แต่ก็เรียบร้อยชนะมา แต่ว่าผมจะเปิดปิดโล่ช้าว่ะเพราะว่ายังไม่ชินเลยนะเพิ่งลองเล่นเมื่อกี้เองเนี่ย เอาแล้ว โดนแล้วว่ะ โอ้ย เปิดระเบิดมาผมจะชุบได้ปะเนี่ย ว้าเราก็เปิดโล่เลย หวัดดี โอ้ย เปิดระเบิดมาต่อหน้า ร่วงหนึ่งครับเป็นไงล่ะ เลือดน้อยแต่ก็ยังเล่นต่อนะ มา รับปืนโล่ คนนี้เจ็บมากแล้วก็ร่วง นี่ไงเปิดโล่มาแล้วก็ฟันไปเลยสวย เอาว่ารอบนี้ก็ชนะมา แล้วก็ได้มา1คิวครับไป เดี๋ยวเราก็ไปต่อ ยาวๆครับ เอาระเบิดไปกินโอ้ย อยู่ยังว่ะเห็นแล้วไป เปิดโล่อะไรก็ค่อยๆไป โอ้โหย คนนี้ก็โล่ว่ะ จังหวะนี้ศึกโล่ครับและเรียบร้อย สวยโอเคมีเพื่อนฮิวให้ครับเกือบแล้วไง โอ้ย ถอยก่อนเลย แล้วก็ร่วงไปสวย มา เอ้าโอ้โห แล้วผมโดนหลังมาชิบหายแล้ว อุ้ยสวย ตอนนี้โดรนชุบครับมาและมันซ้ำผมเปิดโล่ เอาดิเฮ้ย แล้วก็สวยครับผมได้มาพอดี โอ้โห เอาว่ะเราฟื้นจากความตายแล้วก็คนนี้ครับแล้วก็เรียบร้อยเฮ้ย เอาเว้ยตื่นจากความตายครับแล้วก็คิวได้2คนเลยเนี่ย เอาว่า เอาเรื่องจริง ถ้าผมไม่มีปืนโล่เมื่อกี้เนี่ยตอนที่ลุกมาก็น่าจะตายเลยครับแต่ว่าที่มีปืนโล่นะก็เลยกดเลยก็ไม่โดนครับ และเราก็รอดมา ยิงไปก่อนเลย นี่ ผมว่าถ้าเราจะเล่นปืนโล่เนี่ยเราก็ต้องมีเพื่อนฮิวนะ ถ้ามีเพื่อนฮิวด้วยคนก็น่าจะดีมากครับ เพราะว่าจังหวะที่เราเปิดโล่เนี่ยตัวเราก็จะนิ่งมากครับเพราะว่ามันเดินช้านะ ถ้ามีคนฮิวอยู่ด้วยนี่คือแบบโคตรสวย คนนี้เจ็บแล้ว โอ้ยดูดิมีคนฮิวให้โอ้โห ได้ตัวฮิวก่อนเลยสวย แล้วก็เรียบร้อยครับผมร่วง แต่ว่าผมเอาตัวฮิวแล้วนะ ตอนนี้ฝั่งนั้นก็น่าจะไม่มีคนฮิวละ และเราก็เรียบร้อยเราตาย เอามาเลยเพื่อนตอนนี้เหลือคนเดียววะ เพราะว่าอีกคนก็เห็นล้มอยู่นะ คนเดียว แล้วก็เรียบร้อยเพราะว่า บอกเลยครับว่าถ้าจะมีแบบมีคนฮิวให้นี่คือแบบดีมากอ่ะเมื่อกี้ผมยิงคนเมื่อกี้ที่ใช้โล่เนี่ยมันก็ยิงยากเลยแล้วก็ยังมีคนฮิวอีก หมา โอ้ย นี่สวยร่วงไป จังหวะเมื่อกี้คอมโบเลยครับ มีเพื่อนยิงอยู่แล้วผมก็ตาม มา ก็วิ่งเข้าในฐานเลย SVD ว่ะเฮ้ยมีด ส่วนผมบท reload แป๊บ สวยแล้วเพื่อนฮิวให้ ไล่ก็ร่วงไปพ่อหนุ่ม ตอนนี้เหลืออีกคนละอีกคนที่อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยนี่เห็นแล้วไปจ้า ตอนนี้ฝั่งเราก็ยังเหลือ4คนนะ ไล่ก็ร่วงไปแล้ว1คนนี้ลูกซองว่ะ เอาระเบิดไปกิน แล้วก็เปิดโล่มาดิ โดนครับว่าเราสไตล์ไหมโอ้ย โอเคสวยเมื่อกี้นี่โดนอยู่นะเลือดน้อยมากเลยผมเนี่ย แล้วก็ชนะก่อน แล้วก็ได้มา2คิวครับรอบนี้ นี่ คนนี้เจ็บมากว่ะเมื่อกี้ไม่มีเกราะเลยก็เห็นมีเลือดครึ่งหลอดละโอ้โห แล้วก็2คนซะด้วย และเลือดผมน้อยมากมีคนฮิวให้ไหม จังหวะนี้เลือดครึ่งหลอด โอ้ยดูดิคนนี้เจ็บมากอ่ะ เอาและเพื่อนออกทำไมอย่างนั้นวะน่ะ และเรียบร้อยครับผมคนเดียว โอ้ยเอ้า มาอย่างนี้ก็สวยคนเดียว โอ้โหเลยก็เรียบร้อยผมตายก่อนว่ะ มันไม่มีคนฮิวผมด้วยครับเมื่อกี้นี่คือเลือดผมครึ่งหลอดแล้วนะแล้วก็ยังเหลือ3คนแล้วผมเก็บได้2อ่ะ ส่วนอีกคนนี่คือแบบเจ็บมากนะอีกนิดเดียวก็น่าจะตายเลยครับ แต่ก็เรียบร้อยเพื่อนเราก็ชิงแบบว่าไปตายซะก่อนเนี่ยเหลือผมคนเดียวเนี่ย เอาว่ะ แต่ก็เล่นได้อยู่ครับปืนโล่เนี่ยถึงผมจะเล่นไม่เก่งเท่าไหร่นะ นี่เพราะว่าแค่นี้พอว่ะ ซึ่งผมก็เล่นไม่เข้ามือด้วยครับปืนโล่เนี่ยแต่ว่าที่ไปเล่นมามันก็เล่นดีมากครับจังหวะที่เลือดน้อยอย่างนี้ก็เปิดโล่ก็มันก็อยู่ได้ยาวๆนะแล้วก็ไม่ตายครับนี่ มาเดี๋ยววันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันครับสำหรับปืนนี้ไว้เราก็ค่อยไปหาลงเล่นใหม่เดี๋ยววันนี้ก็ไปก่อนแล้วกันครับบ๊ายบายครับทุกคนไปละ